insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News สุดารัตน์ประกาศจุดยืนเป็นพรรคประชาธิปไตย เป็นทางเลือกใหม่ ทางรอดของประเทศ ย้ำหากจะให้สุดารัตน์ได้รับใช้ในระดับประเทศ ต้องช่วยกันสร้างพรรคไทยสร้างไทยให้สำเร็จ โดยการเริ่มต้นที่กรุงเทพมหานคร เลือกศิธาหมายเลข สิบเอ็ด เป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานคร และสกไทยสร้างไทยยกทีม ทุกเขต คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธุ์ ประธานพรรคไทยสร้างไทย ขึ้นเวทีปราศรัยใหญ่ครั้งสุดท้าย ที่ตลาดยิ่งเจริญ เขตบางเขน ประกาศเป็นพรรคของคนตัวเล็ก ที่ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เป็นทางเลือกใหม่ ทางรอดของประเทศ มุ่งยุติความขัดแย้ง รับฟังความเห็นต่าง แสวงหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับประเทศ เพื่อป้องกันการยึดอำนาจรัฐประหาร ที่จะทำให้การพัฒนาประเทศหยุดชะงักลงอีก จากวิกฤตความขัดแย้งกว่า สิบห้า ปี จนทำให้ประเทศเดินต่อไม่ได้ สุดารัตน์จะนำพาพี่น้องประชาชนให้พ้นจากมหาวิกฤตได้ ต้องให้พลังกับสุดารัตน์และพรรคไทยสร้างไทยตั้งแต่วันนี้ ด้วยการเลือกนาวาตรีศิธาธิวารี หมายเลข สิบเอ็ด เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และทีมสกไทยสร้างไทยทุกเขต เพื่อให้สุดารัตน์ไปทวงคืนเงินในกระเป๋า ความสุขและประชาธิปไตยกลับคืนมา มุ่งสร้างเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนคนตัวเล็ก ตั้งแต่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นักเรียนนักศึกษา คนค้าขาย หาบเร่แผงลอย ไปจนถึงวินมอเตอร์ไซค์ ไรเดอร์ คนขับแท็กซี่ เกษตรกรที่ขาดโอกาสเข้าถึงแหล่งเงิน ที่จะกู้มาทำมาหากิน ไม่มีโอกาสเข้าถึงแหล่งทุน ไม่สามารถตั้งตัวได้ด้วยการให้พลังประชาชน คนตัวเล็ก ได้เข้าถึงตลาด แหล่งความรู้การพัฒนาสินค้า ใช้กรุงเทพมหานครนำร่อง ให้คนตัวเล็กเข้าถึงกองทุนเครดิตประชาชน เพื่อคนตัวเล็ก ซึ่งใครที่อยากค้าขาย ต้องได้ค้าขาย ซึ่งเราจะเพิ่มพื้นที่ค้าขาย มีทั้งตลาดกลางวัน และตลาดกลางคืนคุณหญิงสุดารัตน์ยังได้เน้นย้ำว่าหากจะให้สุดารัตน์ได้รับใช้ในระดับประเทศ ต้องมาช่วยกันสร้างพรรคไทยสร้างไทยให้สำเร็จ ด้วยการเริ่มต้นในวันนี้ที่กรุงเทพมหานคร โปรดเลือกทีมสุดารัตน์ทั้งนาวาตรีศิธาธิวารี หมายเลข สิบเอ็ด เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และที่สำคัญสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร พรรคไทยสร้างไทยทุกเขต เพื่อนำประเทศออกจากวิกฤตความขัดแย้ง และมุ่งสร้างเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ